สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังนะครับ เป็นคำพูดนะครับ ของ Unknown Market Wizard นะครับ เขาบอกว่านะนักเทรดจำนวนมาก ไม่เข้าใจความต่างที่สำคัญระหว่างการเทรดที่ไม่ดีครับ กับการเทรดที่ขาดทุน ทั้งสองอย่างนี่ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ปัจจัยกำหนดการเทรดที่ดีคุณคือปฏิบัติตามวิธีการคุณนะฮะ ไม่ใช่ว่าการเทรดที่สร้างรายได้หรือไม่นะครับ คำพูดนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นของ ลุงปีเตอร์แบรนด์นะผมเลยตั้งชื่อว่า นักเทรดผู้แพ้แยกไม่ออกระหว่างการเทรดที่แย่กับการเทรดที่ขาดทุนนะครับ ตรงนี้ผมว่า มีนัยสำคัญนะครับถ้าคุณอยากจะ ทำกำไรสม่ำเสมอนะครับ ต้อง ทำความเข้าใจให้ดีนะครับ ประเด็นนี้ผมเลยอยากจะ ทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมานะ ขยายความและเล่าสู่กันฟังแล้วกันเพราะว่าประเด็นนี้ไม่ค่อยมีใครนำเสนอนะครับบ้านเราเนาะ ของฝรั่งนี่ผมเองก็ไปไป search มาก็เกี่ยวกับ bad trade นะมันก็ไม่ค่อยชัดเจนนะ แต่นึกขึ้นได้ครับว่าเคยไปเคยทำแปลนะ แปลหนังสือ The Rule นะฮะ The Rule R U L E นะฮะ ใช่ไหม The Rule ของ Larry Hite นะฮะ เขาก็มีการเนี่ยนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ The Rule นะครับของ Larry Hite นะฮะ เขาก็มีการพูดถึงนะฮะ Four kinds of bets นะฮะ การเดิมการเดิมพัน สี่ประเภทครับการเดิมพันสี่แบบนะ คือหนึ่งการเดิมพันที่ดีครับ สองการเดิมพันที่ไม่ดีครับ สามการเดิมพันที่ชนะและก็สี่การเดิมพันที่แพ้นะฮะ มันก็เป็นเรื่องกับ เรื่องเดียวกันเทรดนะการเดิมพันการเทรดเป็นเรื่องเดียวกันนะดังนั้นเอามาใช้ร่วมกันได้นะ การเทรดคือการเดิมพันเนี่ยพูดง่ายๆนะจะได้เข้าใจเอ๊ะทำไมมันคำไม่เหมือนกันนะ การเทรดและการเดิมพันเรื่องเดียวกันนะ ย้ำอีกครั้ง คุณลุงแลรี่ไฮบอกว่านะ การเดิมพันที่ดีนั้นกับการเดิมพันที่ไม่ดี มันเป็นเรื่องของแต้มต่อครับ การเดิมพันที่ดี กับการเดิมพันที่ดีนั้น มันเป็นการวัดที่แต้มต่อครับ คือ ถ้าคุณเดิมพันที่ดีนะ คุณมีแต้มต่อครับ แต่ถ้าคุณเดิมพันไม่ดีแสดงว่าคุณไม่มีแต้มต่อคุณเสียเปรียบครับพูดง่ายๆนะ การเดิมพันที่ดีคือคุณมีความได้เปรียบอ่า แต่การเดิมพันที่ไม่ดีคือคุณเสียเปรียบครับ แตกต่างจากฮะ การเดิมพันที่ชนะ กับการเดิมพันที่แพ้นั้น เป็นเรื่องผลลัพธ์ครับ การเดิมพันที่ชนะ กับการเดิมพันที่แพ้นั้นเป็นเรื่องผลลัพธ์ เห็นความต่างไหมครับ การเดิมพันที่ดี กับการเดิมพันที่ไม่ดีนั้น ว่าด้วยกระบวนการครับ แต่การเดิมพันที่ชนะ กับการเดิมพันที่แพ้นั้นเป็นเรื่องผลลัพธ์ครับ ความจริงของการเทรดครับซึ่งคุณต้องเข้าใจนะ นี่สำคัญเลยเป็น mindset ที่สำคัญมาก คุณต้องยอมรับให้ได้ว่า ชีวิตเนี้ย มีสิ่งที่คุณควบคุมได้กับคุมไม่ได้ เป็นเรื่องของสโตอิกนะสโตอิกเนี่ยเป็นปรัชญาที่ ผมกำลังจะเขียนนะครับอีบุ๊กเล่มใหม่ก็รออ่านได้นะครับ คุณไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้เลยครับ นี่เป็นเรื่องจริงของชีวิตฮะการเทรดเช่นกันครับ คุณไม่อาจควบคุมราคาได้ครับ แน่นอนว่าคุณไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้แน่นอนฮะ ดังนั้น ถ้าคุณโฟกัสที่การเดิมพันที่ชนะหรือได้กำไรนะกับการเดิมพันที่แพ้คือขาดทุนเนี่ย คุณกำลังโฟกัสผิดจุดครับ จะมีปัญหานะฮะ เพราะว่าคุณควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ แต่ครับ ถ้าคุณโฟกัสที่การเดิมพันที่ดีครับ คุณจะสามารถ ควบคุมการเทรดได้ครับ เพราะว่ามันเรื่องของแต้มต่อครับ คุณสามารถควบคุมแต้มต่อได้ คือคำแต้มต่อนี่ผม ผมว่าใช้คำว่านะฮะ คุณสามารถเลือกแต้มต่อได้แล้วก็เลือกความเสี่ยงได้ละกัน ซึ่ง การควบคุมกับการเลือกก็เป็นเรื่องเดียวกันนะแต่ว่า ถ้าใช้คำว่าควบคุมนี่มันเหมือนกับว่าคุณควบคุมได้นะแต่ว่าผมว่าการเลือกน่าจะเหมาะสมมากกว่าเพราะว่าความจริงแล้วเราก็ รู้แหละว่าไอ้เนี่ย หน้าเทรดแบบเนี้ย มันมี risk หนึ่ง reward สองแต่ว่า จริงๆแล้วคุณก็ควบคุมว่ามันจะไป reward เท่านั้นไม่ได้ใช่ไหมนั้นเลือกดีกว่าเลือกหน้าเทรดที่ให้ risk reward ที่มัน ให้คุณมีแต้มต่อได้เปรียบได้ครับเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับว่าเอเรื่องแต้มต่อนะ ความได้เปรียบเนี่ยมันยังไงกันแน่อ่านะคุณลารีไฮพูดต่อว่า ยกตัวอย่างครับ คุณเดิมพันกับเพื่อน หนึ่งดอลลาร์ครับ โดย เดิมพันว่าถ้าทีมชนะเนี่ย คุณได้สองดอลลาร์ ถ้าคุณแพ้ คุณเสียหนึ่งดอลลาร์ ซึ่ง แต้มต่อการเดิมพันครั้งนี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต้มต่อดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้เปรียบนะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ คุณลารีไฮบอกว่าดูที่ขนาด reward กับ risk สิ reward สอง risk หนึ่ง นี่แหละครับ คือการเดิมพันที่มีแต้มต่อ เห็นชัดไหมครับว่า ปัจจัยที่จะบอกว่าคุณมีแต้มต่อคือขนาดของ reward โตกับ risk ครับ ยิ่ง reward โตกับ risk มากเท่าไหร่ คุณก็จะ ทำการเดิมพันที่ดีครับ หรือว่าเป็น good trade ได้ครับ ดังนั้น ทำไมนักเทรดสำเร็จ เขาจึง ผมเป็นสายโมเมนตัมนะ ที่ดูกราฟเนี่ย เขาจึงเลือก price pattern ที่มีขนาดของ reward โตกว่า risk เสมอ อย่างน้อย reward โตกว่า risk อย่างน้อยเท่าตัวครับ เขาจะดูว่าไอ้เนี่ยมันมันบีบตัวแคบนะ การบีบตัวแคบเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าถ้าราคามันร่วงลงมาเนี่ยนะ หลุดการบีบตัวแคบหนีครับ risk เขาจำกัด แต่ถ้ามันไปต่อเนี่ยมันมีโมเมนตัมเนี่ยมันก็ มีศักยภาพที่จะไปได้มากกว่าหนึ่ง หนึ่งเท่าของความเสี่ยงนะ สมมุติว่าคุณตัดขาดทุน ห้า บาท แต่ ศักยภาพของแนวโน้มเนี่ยมันอาจจะไปได้ สิบ บาท สิบห้า บาทก็ได้ นี่เป็นลักษณะของการดู เปรียบเทียบระหว่าง risk กับ reward ครับ การเดิมพันแบบไหนก็ตามครับ ที่ให้ reward โตกับ risk นั่นแหละ เป็นการเดิมพันที่ดีครับ เป็นการเทรดที่ดีครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ คุณแลรี่ไฮก็บอกว่านะ แค่ดู risk reward ไม่พอนะครับ ยังไม่พอนะ ต้องดู position size อ่า <laughs> โคตรเหิน ต้องดู position size ด้วยครับ ก็คือว่าคุณสามารถลงเงิน สิบ เหรียญ เพื่อ ยี่สิบ เหรียญได้ไหม คำตอบคือได้ครับ นี่เป็นการเดิมพันที่ดีครับ แต่ฮะ ถ้าคุณบอกว่า ผมต้องการลงเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญ เพื่อแต้มต่อ ห้าสิบ ห้าสิบ ล่ะ จะได้ไหม มันมีคำหนึ่งบอกว่าอะไรครับ มีคนถามผมว่านะ ทำไมพี่เห็นหน้าเทรดที่มันแบบ ตรงตามทฤษฎีเลย ทำไมพี่ไม่ all in ทำไมพี่ไม่แบบ เอ่อ เรียกว่าเทรดจัดหนักเลย ทุ่มซื้อตัวเดียวเลย นี่ครับ เหตุผลที่ คุณลุงแลรี่ไฮบอกชัดเจนว่า การลงเงินที่เยอะเกินไป เกินกว่าความเสี่ยงคุณยอมรับได้เนี่ย ถือว่าเป็นการเดิมพันที่ไม่ดี ถึงแม้ว่า reward กับ risk จะให้คุณได้เปรียบก็ตามแต่ จำไว้นะครับว่า แต้มต่อคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ แต้มต่อ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ reward โตกว่า risk เท่าตัวแต่ ถ้าคุณลงเงินด้วยจำนวนนี้คุณเสีย คุณไม่ไม่ควรจะเสียมันน่ะคือสมมุติคุณมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยคุณทุ่มหนึ่งล้านเนี่ยไม่ใช่ครับ เป็นการเสี่ยงเกินเพราะว่า โอกาสที่มันจะ ผิดก็มีครับนะฮะ สำหรับคุณ ผู้มีเงินอยู่หนึ่งล้านเนี่ยการ all in หนึ่งล้านเนี่ย เป็นการเดิมพันที่แย่ครับเป็นการเทรดที่แย่ แต่ ถ้าเป็นเจฟเบซอสซึ่งเป็น มหาเศรษฐีครับผู้ก่อตั้ง Amazon เขามีเงินพันล้านเนี่ยโอเค เขามีเงินเป็นโอ้เรียกว่าเป็น เป็นแสนล้านนะ การเสี่ยงหนึ่งล้านเนี่ยโอเคเป็นการเดิมพันที่ดีครับ พูดง่ายๆคือว่าแต้มต่อนะ การเทรดนั้น ต้อง ให้ reward โตกว่า risk ครับแล้วก็สัมพันธ์กับ win rate แล้วก็คุณต้องมีการดู position size ด้วยครับสามเรื่องซึ่งพวกนี้เป็นเรื่องครับ positive expectancy ฮะ ถ้าสนใจเรื่องนี้แนะนำนะครับ อีบุ๊กผมนะ ชื่อว่านะฮะ ทั้ง อีบุ๊กทั้งหนังสือครับ อีบุ๊กซื้อได้ที่แม่มาร์เก็ตหนังสือมีขายที่เซียวบุ๊กคือ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตครับแยกกันขายนะครับซื้อคนละเจ้ากันครับไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตผมจริงจังมาแล้วก็ผมก็มีหยอดไว้เยอะครับตั้งแต่วินัยนักเทรดครับ จิตวิทยาการเทรดก็มี Edge ก็มีครับนั่นขาดทุนก็มี การวิเคราะห์นักเทรดก็มีแล้วก็ Trader Journey ก็มีครับ Positive Expectancy ที่สำคัญนะครับนะ นี่ครับ การเทรดคุณต้อง หมุนรอบ แล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของ positive expectancy ครับนั่นแหละ คือการเทรดที่ดีครับนะ ต่อมาเขาบอกบอกนะ เขาได้พูดถึง การเดิมพันที่ชนะกับแพ้นะ ว่าด้วยผลลัพธ์ เขาบอกว่านะว่า เราไม่ควรโฟกัสที่การเดิมพันชนะกับแพ้ครับเพราะว่า คุณก็คุมไม่ได้ในหนึ่ง และสองคือว่านะ การเดิมพันที่แย่แต่กำไรโตเนี่ยไม่ดีครับ Big bet and win big เป็นสิ่งไม่ดีนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆกับการใช้ชีวิตว่า คุณกำลังเดินข้ามถนนด้วยการก้มหน้าก้มตาดูมือถือ นี่เป็นการเดิมพันที่แย่นะครับเพราะว่าคุณมีความเสี่ยงสูงมากที่รถชนตายนะครับ โชคดีคือ คุณไม่โดนรถเหยียบคุณข้ามถนนได้นะ แต่โชคร้ายคือ คุณพิการอาจถึงตายได้ครับนี่ฮะ นี่คือเปรียบเทียบง่ายๆคือว่าโห risk คุณสูงกว่า reward เยอะครับนะ reward คุณคือแค่เสมอตัวนะแต่ risk คือคุณ คุณหมดตัวหรือว่าคุณ ปางตายอ่ะแบบนี้เรียกว่า bad bet ฮะ การที่คุณฟลุกโชคดีข้ามถนนได้แสดงว่า คุณโชคดีนะ แต่เมื่อก็ตามที่ สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์หรือดวงซวยเนี่ย ตายหานะครับนี่เป็น bad bet เป็น สิ่งที่ไม่ดีครับดังนั้นเนี่ย ลงรายที่หายผมว่านะ อย่าได้ทำเรื่องนี้อย่าได้พยายามครับ การเทรดเช่นกันครับ bad bet ก็คือว่าคุณ all in ซื้อหุ้นตัวหนึ่ง แล้วครั้งแรกนะคุณกำไรโตเลย ปั้นพอร์ตโตมหาศาลครับนะปรับพอร์ตโตสี่ห้าเด้งเนี่ย แต่คุณไม่รู้ว่า คุณกำลังเทรดด้วยวิธีการที่ผิดครับ คือคุณ all in กับผมมีประสบการณ์นะผมเล่าให้ฟังแล้วกันไม่ใช่ผมหรอกแต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังว่า เขาได้กำไรหุ้นแจ๊สตัวหนึ่งเนี่ยมหาศาลครับพอร์ตโตระดับสี่ห้าเด้งเลย เขามั่นใจมากหุ้น turnaround เขาลืมไปว่าครับว่า นั่นเป็นการเดิมพันที่เปลี่ยนว่าเขา all in จากนั้นครับ เขาใช้สูตรนี้แหละ กับหุ้น turnaround ตัวใหม่ครับ กับตัวไหนรู้ไหมครับ ไอ อี ซี ครับ ยับเยินฮะ นี่คือ bad bet ฮะ เป็นการเดิมพันที่แย่เป็นการเทรดที่แย่ครับคือคุณ position size ผิด คุณคิดว่า upside สูงครับใช่ไหม upside โอ้โหเนี่ยกำไร สี่ห้า เด้งโอ้โหครับ จาก ศูนย์จุดสอง แล้วกันได้ ศูนย์จุดสี่ ก็เท่าตัวแล้ว ถ้า ศูนย์จุดห้าหก ก็โอ้โหกำไรมหาศาลแต่คุณลืมไหมว่า downside ก็ เอาตายเหมือนกัน แล้วมัน downside ครับเละฮะนี่ฮะ นี่คือ bad bet ครับ ถึงแม้คุณจะโชคดีในครั้งนี้แต่ถ้าคุณยังทำต่อไปนะ ในสุดครับ ลุงแลรี่ไฮบอกว่ากฎแห่งค่าเฉลี่ย จะทำงานนั่นคือ คุณจะต้องโดนครับ ต้องโดนจนได้ครับ ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้ครับสำคัญครับ สรุปอีกครั้งนะครับว่าการเดิมพันที่ดี กับการเดิมพันไม่ดีนั้น เป็นเรื่องของแต้มต่อครับเป็นเรื่องของ risk reward ครับนะฮะแล้วก็ position size ที่มันเหมาะสมครับ ส่วนการเดิมพันที่ชนะครับการเดิมพันที่ชนะ กับการเดิมพันที่แพ้นั้นเป็นเรื่องผลลัพธ์ครับอย่าไปแคร์ครับนะฮะ บางทีครับ การเดิมพันที่ดีครับ อาจจะแพ้ก็ได้นะครับแต่ อย่าได้ไป จิตตก อย่าได้ไปรู้สึกว่า ด้อยค่ามัน กับการเดิมพันนั้นทำต่อไปครับ ถ้าคุณทำการเดิมพันที่ดีไปเลยครับ กฎแห่งค่าเฉลี่ยจะทำงานครับนั่นคือคุณจะได้กำไรในระยะยาวครับ แต่ถ้าคุณเดิมพันที่แย่ครับ ครั้งนี้อาจจะชนะแต่ครั้งต่อไปครับ ทำไปเรื่อยนะ กฎแห่งค่าเฉลี่ยก็จะทำงานนั่นคือคุณโดนจนได้ครับคุณเจ๊งจนได้ครับ ดังนั้นโฟกัสนะครับ โฟกัสที่ ทำการเดิมพันที่ดีไว้ก่อนครับถึงแม้ผลลัพธ์จะออกมาขาดทุนก็ตาม อย่าได้แคร์เพราะว่าผลลัพธ์คุณคุมไม่ได้ครับ สิ่งที่คุณคุมได้เลยครับ เลือกทำการเดิมพันที่ดีก่อนทำการเทรดที่ดีก่อนครับ ดูที่หน้าเทรดแบบเนี้ย มันให้ reward สูงกว่า risk เลือกเฉพาะหน้าเทรดแบบนั้นครับทำไปเลยครับในสุดแล้ว กฎค่าเฉลี่ยจะทำให้คุณได้กำไรแน่นอนครับนี่เป็นการขยายความนะครับเรื่องของการเทรดที่ดีเทรดแย่นะครับผมว่าน่าจะทำให้คุณเข้าใจประเด็นนี้มากขึ้นนะครับทีนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ